พ่อเลยเหรอ <laughs> เบสลงไปเร็ว
เฮ้ย
เดี๋ยวดิ
มีไข่ไม่มีไข่มึงก็ลงไปก่อน
<laughs> เฮ้ยคุณจะมาหาอะไรใกล้ๆผมเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้แมงดาไปเหมือนกัน <laughs> เอาไปโตมาก่อน แกนได้เยอะยังวะโอ้ย เฮ้ยเรือดิบเรือดิบเรือดิบ สวัสดีนะครับเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราลงคลิปไปว่าเรารับหอยมาขายรอบนี้เราจะดูว่าถ้าเกิดเรามาหาเองลงเรือหาเองเนี่ย เราจะได้กี่บาทเราใช้เวลาตอนนี้เวลากี่โมงตอนนี้เวลากี่โมงแล้ว บ่ายสามกว่าบ่ายสาม เราจะหาถึง6 โมงเย็นว่าวันนี้เราจะได้หอยกี่กิโลแล้วก็กี่บาทหอยแครงหอยกาบหอยตลับหอยอะไรได้ที่เป็นหอยเราเอาหมดแหละวันนี้เนี่ยเดี๋ยวดูดิว่าจะได้ขายจะขายได้กี่บาทนะผมนะ ไป พร้อมยังพวกเรา เกตพร้อมยังเกต <laughs> ไปเลยพวกเรา เฮ้ย สวยอ่ะ อันนี้เป็นป่าชายเลนที่เราเดินทางออกมาจากฝั่งของ แถวนี้เรียกว่าตำบลเสม็ดข้างหน้าจะเป็น สะพานใหม่หรือว่าสะพานชลมาศวิถีนะผมนะ นี่ อ้าว
เออว่าไม้ลมปิดเลยนี่หว่า
มีเคขวางคลอง
เฮ้ยเก้ขาคอไหม
เบสลงไปเบส
ตีน
มีปลาตีนด้วยเหรอ
ไม่เนี่ย
ตัวเบลเลอร์เลยปลาตีน
ต้องเอาออกอะดิ ใช่เหรอวะ
ใช่
เออลมปิดหมดเลยด้วยนะ
อ้าวปิดทาง
แม่งเอ้ยชีวิตติดคอนเทนต์จัดอะ
ปิดทาง
เอาไม้นี้ก่อน ดันออกเหรอได้เหรอ
โอ้โห เฮ้ยแก่นนี่มันพันท้ายนรสิงห์นี่หว่า เป็นเรื่องท่อนใหญ่ด้วยนะ
เออก็ติดคอนเทนต์ไง
ร้อยวันพันปีไม่ล้มมาล้มวันนี้ครับผมนะ
แม่งเอ้ยชีวิตติดคอนเทนต์จัดอะ
ไต่ แล้วบอก
กินลอง กระโดดดูดิ
เบส บังไอ้เกสอะ
ก็ต้องบังดิพี่ไอ้เกมมันยืนอยู่ข้างหลังอะ
เกสผมโอ้ยเอาหัว มาใต้ล่างเหรอ เฮ้ยแกมันหักกิ่งไม้ด้วยมือเลยเหรอ 100 วันพันปีเบสลงมาช่วยนักแกนไป
เช้ายังไม่ล้มเลย
เหนื่อยตั้งแต่ออกมาจากตอหม้อ อันนี้แก่นสร้างคอนเทนต์หรือเปล่าแบบว่าแกล้งๆเอาไม้มาขวางป่ะ
แต่เราเนี่ยติดคอนเทนต์จัด
เบสลงมาช่วยนักแก่นไป
จะหักไงวะเนี่ย
คนช่วยดึงเนี่ย
เบสจับไม้นี้อยู่ดิ
นี่ตอนนี้เราอยู่ลุ่มน้ำอเมซอนป่าวะเนี่ย
เดี๋ยวขากลับก็ต้องมานั่งนี่ นี่แก้วมิวอกกี้ด้วย
นี่วันนี้สปอนเซอร์เราเป็นมีวอกกี้ให้ผมนะ
แก้วมิวอกกี้ด้วย
<laughs>
นี่เล่นโคลนนี่ถีบกระดาน
นี่ตอนนี้เราออกมาจากสะพานใหม่กันแล้วทุกคนนะ นี่ดูนกเพียบเลย
เราจะไปไหนสรุป
ก็ถีบกระดานไง
เนี่ยอันเนี้ยอวนเนี่ยอวนลังเนี่ย
ไหนอวนลัง
เนี่ยอวนลังแต่เขาน่าจะไม่ออกมาเกาะหาดได้แล้ว
มันมีอะไรอวนลัง
ก็เวลาเขาดักปูดักปลาดักกุ้งอ่ะ
แต่เราจะออกกันไปไกลแค่ไหนอะ เราไปไกลแค่ไหนอะ
นู้นถ้าจะถีบกระดานถีบตรงนู้นไม่ได้เหรอ
หอยตลับก่อนเหรอ เราไปหาหอยตลับก่อนเหรอ
ไปหาหอยตลับ
วันนี้โชคดีมากเลยอากาศไม่ร้อนดูแดดดิ แดดร่มมาก ตรงนี้ลึกปะเนี่ย อ๋อเป็นคลองเหรอ อ๋อที่นี้ที่เรือขับได้เพราะว่ามันเป็นร่องน้ำ อย่างไต่เรือเขาจำได้ตรงนี้เป็นร่องน้ำให้เราดูไม่ออกตอนนี้น้ำมันลึก
อันนี้หอยนางรม
หอยนางรมเหรอนี้ อันนี้แปลงหอยนางรม นี่ ทั้งแถบเลย แปลงหอยนางรมวันนี้ มันเป็นปูนเหรอ ใช่ไหมเป็นปูนเนาะ
ใช่แท่งปูนธรรมดา
เป็นเศษปูนแล้วก็มีคนนั่งเฝ้า เป็นบ้านคน นี่ตอนนี้เราได้ขับเรืออ้อมแหล่งเพาะเลี้ยงหอยนางรมมา เราลัดเข้ามาของเขามาไม่ได้นะเราต้องขับอ้อมมาแล้วก็มาเข้าทางรูนี้อีกทีหนึ่ง ดูจากตาเปล่าผมว่าห่างจากชายฝั่งน่าจะประมาณกิโลครึ่งถึง2 โลประมาณนี้ไม่เกินนี้ พอถึงจุดที่เริ่มมีน้ำตื้นๆแล้วเราจะเริ่มเอากระดานลงไปไถหาหอยกันแล้วนะครับ
เพราะดินมันแข็ง
โอ้โห
เนี่ยถ้าเข้า
เข้าใจมาตลอดว่าน้ำลึก โอ้โห เฮ้ยเกตลงคนแรกเลยเว้ย เกตมันเก่งว่ะเกต ครับวันนี้ตั้งเป้าไว้ว่ากี่โล2 โลเหรอโลละกี่บาท
ไม่ใช่ว่าเกจะบอกว่าโลเดียวก็บุญหัวแล้วเหรอ
โลเท่าไหร่นะ โล2 บาทเองเหรอถูกจังวะ
เอา
มีเตรียมมาแล้ว
ใส่นี้อันนี้นะ
เหรออ๋อต้องใช้ถุงเท้าหนาๆด้วยเหรอ
อ้าว เร็วมากแก
มันใส่ได้ของมึงอ่ะ
คุณก็ใส่คู่สีดำของคุณไปก่อนแล้วก็ใส่นี้สวมเข้าไปอีกรอบ
เฮ้ยมันเป็นถุงเท้าสำหรับหาหอยเลยเฉพาะเลยเหรอ
เปล่าถุงเท้าธรรมดา
แค่หนา
เฮ้ยได้เหรอ สองตัวแล้ว เฮ้ยเก่งว่ะเกต
ลงไปไม่ถึง10 วิ
เกตเอาให้ได้ดิเกต
เกตมันมีถุงมืออยู่ข้างหน้ามั้งโซ่
ถุงมือต้อง ข้างซ้ายข้างขวาเนี่ย
แล้วแต่ใส่ได้หมดแล้ว
ไหนเกต
เอ้ยกำมือเลย
เกตไหนดิเกตดูดิ
เกตมึงหยิบไปตอนไหนวะ
ไหนดูดิ ไหนขอดูหน่อยขอดูใกล้ๆหน่อยเร็ว
ให้หมดเลย
แบมือมา โชว์หอยโชว์หอยหน่อย
ไม่ใช่
เฮ้ยแมงดาก็มีทำไมปล่อยมันไปอ่ะ ตัวเล็ก
ตัวผู้ด้วยเปล่า
ไม่มีเขิงไม่มีไข่อีก ใช่ไหมแล้วก็เก็บไว้
หอยตลับเนี่ยหอยตลับ
อ๋อแล้วเขาจะมีกระเป๋าเก็บของเขาด้วย เฮ้ยเก็บมีกระดาษชนวนแล้วเว้ย
ค่อยลงนะ
เฮ้ยลูกพ่อมันจริงๆนะเว้ย เหมือนปลาพยูนมากกว่าว่ะไม่เหมือนคนขาหอยเลยอะ
ให้เกียรติโน้ตลงก่อนเลย เอาขอต้น
ทำไมอะ
แค่นี้เองเหรอ
เอ
โอ้
ถือมาถือกล้องยังได้เลยคุณอะ
เออเอาถอยกล้องมา
แล้วคุณถือแล้วคุณจะหาหอยยังไงอะหรือไม่ก็ให้โอ๊ยเกได้ตัวใหญ่เว้ย
มาจริงแล้วนะ ทุกคน
เอาถุงมือนี่
ต้องมีถุงมือด้วยเหรอ
พี่จะยอมโดน อะไรบาดวะ
เจ๊ขอกระดานบ้างดิถุงมือมีอันเดียวเหรอ
ใช้ข้างเดียว
ดูเกจะไม่ได้ใช้เลยเนี่ยมือเปล่าเนี่ย เออ เออเออ
เจอแล้ว เฮ้ย หักตะหลอย หอยตลับเฮ้ยมีขอด้วยเอามาเฮ้ยนี่ไง
เอามา
เฮ้ย เฮ้ยเพียบเฮ้ยเพียบเลยอ่ะ เฮ้ยมันเยอะนะคุณ
ใช่
นี่ หับตะหลอย หอยตลับโลอะไรอย่างเงี้ย
โล50 บาท
50 บาท
ใช่
หอยตัวเล็กๆเราไม่ต้องเก็บนะเราปล่อยมันไปต่อมาเพราะมัน
แต่ส่วนใหญ่เป็นบีบแตกคามือเลย
เพราะมันจะโตเก็บไว้ถ้าเกิดมันตัวเล็กๆเราปล่อยไปเดี๋ยวจะตีโคนขึ้นมาดิ
เอาถุงไปใส่หอยเปล่า
เออว่ะแยกไปเลยดีกว่าให้ของมันดีกว่ามา เบ็ดป่ะ แกขอ windsurf บ้างดิเฮ้ยเจอแล้ว
ตัวเล็กว่ะ
ตัวน้อยแท้
เฮ้ย มันตัวใหญ่อย่างจังเลยอ่ะ ใครได้เยอะสุดชนะปะล่ะ
ชนะได้อะไรอ่ะ
เงินรางวัล100 บาท
ไปกินเอ้ยไปกินพุงกลางเหรอ
เออ
บุฟเฟ่พุงกลาง
วันนี้ใครวันนี้ถ้าเกิดว่าได้ครบ5 โลทั้งหมดเนี่ย เลี้ยงพุงกลาง เฮ้ย น่าของเก่ามาด้วยนี่หว่า
เนี่ยหอยแครงเนี่ย
เสร็จโจร
อะไร
เรียบร้อย
เลือดเหรอ
ได้แล้วรออะไร
ไหนอะ
นี่ไง
อะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะ
โดนหอยบาด
เจ็บป่ะ ระวัง
แล้วอ้วนก็อย่าเอามือนะไปล้วงสิ
บอกเอาถุงมือที่ไปถุงมือล้วงเดียว
โอ้ยไม่ใช่หอยนี่หว่าแมงดา
แมงดา
เฮ้ยเจอแล้วตัวนึงโอ้ย มันนานเหมือนกันเนี่ยกว่าจะเจอตัวนึงเนี่ย
แก่น แมงดาที่แก่นปล่อยไว้ไม่สำนึกบุญคุณแม่งมาแทงเวสอ่ะ
เนี่ย
เหมือนกันเลย
ไป
อ้าวไป
ผ่านไปประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงครับผม
ไป
ผลผลิตเราได้ตอนนี้คือ5 <laughs> ตัวแล้วครับผม5 ตัว
ตัวนิดเดียวเอง
1 2 3 4 5ครึ่งชั่วโมง5ตัว
ไปทางนู้นต่อ
ตรงไหน
นั่นแหละเดินไปเออ
ไอ้แกนจับหน้าดินหรือว่าจับเข้าไปในตัวดินวะ
หน้าดินไงมันถ้าลูบๆไปปุ๊บมันก็เจอตัวเลยสะดุดเลย
อ๋อเหรอ อ๋อเออว่ะ
เออ
<laughs> เฮ้ยเออว่ะมันอยู่หน้าดินนี่ว่ะ
หน้าดินเก็บไม่ต้องเอาเซิร์ฟบอกพ่อ
ไม่ต้องไปจกมัน หอยตลับเนี่ยเอาทำอะไรกินอ่ะ
ผัดเหมือนหอยลาย
เดี๋ยวให้ผัดกินนะ
เดี๋ยวเราขอย้ายหมวกย้ายไม้ขึ้นไปตรงหมวกก่อนดีกว่า
เอาไหมเราติดให้อ่ะ
เดี๋ยวหอยสายพันธุ์ใหม่หอยตาโออิชิ
เออหอยหวานเก็บไว้หนึ่งพอแล้ว
เอาหอยหวานเอ้ยเอ้ยเอ้ย
หอยหวานขอ
อย่าไปยุ่ง
เออได้หอยหวาน
เจ๊กันได
เอ้ยไหน้ไหนโชว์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 
ได้ดิพ่อมาส่ง
ก็ดู
โชว์โชว์เออ
ส่งใส่มือกี้นี้
ไม่ได้ส่งเลยเนาะ บอกวันนี้วัดเลยใครตัวใหญ่กว่ากัน
เอ้ยไอ้โอ๊ตก็ได้
เอ้ยหอยหวานหอยหวาน
ได้แผล
ได้เหมือนกัน
แผลกันทุกคนแหละ
เออดีว่ะชอบ
เออว่ะ
นี่แกก็เจอ
เดี๋ยวเล่นกีตาร์ไม่ได้นะดูเรื่อง
เปลือก
ไหนนี่ไงมึง
ต้องมือขวามือเดียว เออ
ก็จับมันเป็นไร
ตายยัง
ไม่ตาย ก็จับมันนี่เหรอ
โอ้โหตัวแค่เนี้ย
แดงแดง แดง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 
หรือตอนที่ไปโดนทิ่มคือแม่มันวะ
อันนี้ตัวพ่อตัวแม่เนี่ย
ตัวลูกมันตัวน้อยเดียว
เอาไปโตมาก่อน
อย่าเพิ่งเอาให้มันโยนดิเดี๋ยวมันว่ายกลับมาหาเรา
ไปหาตรงนั้นวดอะหาเถอะเข้าไปข้างในอะ นะร่องๆมันมีอยู่
เฮ้ยอย่ามาดิ
ตอนนี้ใช้ตูดควานเอา
นั่นแหละ
ใครเจอหอยแครงช้าดีกว่า
หอยแครงเป็นตัวไหนวะ
หอยแครงเป็นตัวยังไงวะ
ตัวที่อยู่ข้างใน
คนลูกคุณบอกเขาลูกคุณบอกว่าหอยแครงเป็นตัวยังไงวะ มันเด็กทะเลจริงปะเนี่ย
เดี๋ยวไปถีบกระดานหาอีกไง
รอ
ข้างในไง
ไปถีบกระดานข้างในตรงที่เขาถีบเมื่อกี้ไง
ไม่จริงกระดานมันจะง่ายกว่าปะ
ใช่
นึงก็หาเล่นอันนี้ก่อนไง หาหอยอะ
อันนี้หาหอยตลับไง
เดี๋ยวดิ
มึงมีไข่ไม่มีไข่มึงก็ลงไปก่อนไป
<laughs> กลัวอ๋อจากแรกๆที่กลัวมันตอนนี้เลิกกลัวแล้ว
รำคาญแล้ว กูตีน
<laughs>
ไปซะ ใช่เป็นไงล่ะโคตรเยอะเลย
ไหนดิ
ไม่ให้ดู
<laughs> เฮ้ยห่วงหอยด้วย
อะ
คนบ้าอะไรห่วงหอย อะไรอ่ะ
หอยตลับไง
ใช่เปล่า
ตัวใหญ่ เอาไป
นั่นใหญ่เหรอ
ไหนดูดิดูดิ
เฮ้ยมันหามาอวดเว้ยมันหามาอวดเว้ย เฮ้ยมันหามาเฮ้ยมันมาขิงมาขิง
เฮ้ย มันมีไซส์ใหญ่โชว์เว้ย
เฮ้ยมันมา
พอดีว่าตัวแรกของผมใหญ่กว่านี้ว่ะ
เกสเป็นไงบ้างเงียบๆ
ให้ทำ
เหนื่อยเหรอ
คือไอตัวนี้ต้องเอาไปปะ
ทำไม
คือปล่อยมันไปเจริญเติบโตดีกว่าปะ
แล้วแต่
เดี๋ยวแล้วเขาก็ซื้อนะตัวเล็กอ่ะ
นี่ นักการขายกับนักอนุรักษ์มาคุยกันครับผมตอนนี้
เฮ้ยเกได้หอยแครงตัวใหญ่เบ้อเร่อเธอเลยเว้ย
ซื้อต่อแล้วตัวนั้นอ่ะ5 บาท หอยแครงอ่ะ
เกสมึงโกงราคานี่หว่า
เลยอ่ะ
มีใหญ่กว่ากี้อีกเหรอ
หอยที่ทำตกเลยอ่ะ
เฮ้ยใช่เปล่า
หายเนี่ยตกไป3 ตัว
มันตกตรงนู้นมันเกี่ยวอะไรกับป้าวะ
ได้กี่ตัวแล้ว
นี่ไงเป็นไงล่ะเห็นป่ะล่ะ
หอยเต็มน้ำเลย
เออไม่ให้ดูหรอก
<laughs>
เฮ้ย
อันไหนเป็นไอ้แก่นอันไหนเป็นโขดหินน่ะ
เบนก็ดูไม่ออก
ไอ้เบ๊เข้าไปในช่องว่างๆอ่ะมีหอย
เกรงใจน่ากลัวชิบหาย
นี่ ได้แต่ตัวใหญ่ๆ
<laughs> แกเจอตัวอะไรอ่ะ
เอาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เกสมาเว้ย
นี่จะบอก
เดี๋ยวเรา ค่อยฝาก
เกสมันว่ายน้ำมันว่ายน้ำ
เจอ เดี๋ยวพี่เจอสมบัติลับ
ดูเกสมันไปอยู่ในน้ำข้างล่างใหญ่เลย
ไปกันต่อนะครับตอนนี้เราจะไปหาหอยแครงกันต่อ
ได้เนี่ย
<laughs>
เอากระดานลงไป
ไอ้แกตูดออกตูดตูดตูด
ให้มัน
<laughs> ใครเป็นคนทำแมงดาจิ๋ว
ไม่มี ไม่มีอะไรสัก ว่าหรอกตรงนั้นอะหาได้ดีมาก เหมือนมาเล่นโคลนเฉย
<laughs> เมื่อก่อนดูยังไงเมื่อก่อนนี้
เป็นรูไง
เฮ้ย
เป็นรูแล้วก็
มา ช่วยกันด้วย
เอามือจิ้มจิ้มไปเลยเหรอ
เนี่ยสองรูสามรูเนี่ยจริงๆอะล้วงเข้าไปมันต้องเจอหอยละ
ไม่ใช่รูหอยเจอ
กลับบ้านนะคุณ ถึงแล้วเหรอ มาถึงแล้วเหรอ ครับผมตอนนี้เราขึ้นฝั่งกันมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปชั่งกิโลหอยดูว่าเราหาหอยกันทั้งหมด 1 2 3 4 5 คนได้กี่โลแล้วก็ขายได้เป็นเงินกี่บาทนะครับผมนะ ไป